โอเคพนมมือกลางอก หายใจเข้าจำค่ะ และหายใจออกปลาดังอุทิตราอาสนะ หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลง ใช่ใช่ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกพาดาสนะเรา หายใจเข้ายกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงหายใจออกกด แอนจับมาพนม หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้า จับพลิกตัวกลับไปและหายใจออกตรีโกณาสนะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะพลิกข้อเท้ากลับมาและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาที่ศูนย์กลางและหายใจออกบี้ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมา และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับ และหายใจออก หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้อง แฟบ หายใจเข้าจับกลับไป และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าหายใจเข้า ผลักตัวขึ้นมา และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าค่ะหายใจออกจ้ำ หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจ้ำกลับไป และหายใจออกเข้าสะโพก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก และหายใจออก วางมือที่ช่วงหลัง ลองปัดขาเข้าหาตัว15องศาสิคะปัดไปทางใช่ หายใจเข้ายกอก และหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไป คานไป คานไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ากดตัว เท้า และหายใจ หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก และหายใจออกพับตัวลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้า หายใจเข้ากลับมา และหายใจ หายใจเข้ากางแขนทั้งสองข้าง หายใจออกเอาสหายใจเข้ายกอก และหายใจออก พับตัวลง ใจกลางศีรษะปะทะลงไป ดันแขนทั้งสองข้างไปด้านใน ด้านศีรษะ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจเข้ากางแขนทั้งสอง หายใจออกเท้าสะโพก หายใจเข้ายกอก และหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งยกอก หายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวลงไปศอกตั้ง90 องศาใจกลางศีรษะ ปักมือตรงกลาง ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าปลดตัวกลับ และหายใจออกจ้ำมาเป็นหนึ่ง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้าจ้ำกลับไปและหายใจออกบ่าเฉียวอยู่ที่กลาง หายใจเข้ายกอก เปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองตาไอเยี่ยมหายใจออกเก็บหน้าท้องพับตัวกลับ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้า พลิกตัวกลับ เชิดอกเปิดอกเปิดไหล่ศีรษะเชิดตามองต่ำและหายใจ เก็บหน้าท้องวางหน้าผากที่เข่า ค้างท่าไว้ นับหนึ่งเยี่ยม นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจออกจ้ำมาเป็นหนึ่ง หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบจากการวางแขนข้าง หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะ และหายใจออกเอามือทำตะขอที่นิ้วโป้งเท้า หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรง และหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับ และหายใจออกเทคนับหนึ่งค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสอง นับสี่ และ หายใจเข้ายกขาซ้ายค่ะและหายใจออกเอามือทำ support ที่นิ้วโป้ง หายใจเข้าเข่าตึงศอกตรงและหายใจออกชิดเข่าไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมาและหายใจออก ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ายกขาขวามาพาดหน้าขาซ้ายตามองต่ำวางมือเบรกแอนบี้ และวางหน้าผากชิดเข่า คานมือมาที่ตำแหน่งเดียวกับปลายนิ้วเท้าลง วางหน้าผากลงไป ถึงพอดีไม่ถึงก็ช้า ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และหายใจเข้าดันลำตัวขึ้น และหายใจเข้ายกขาซ้ายมาพาดหน้าขาขวาตามองต่ำและวางมือเบรก และวางหน้าผากชิดเข่าลงไป ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และ หายใจเข้ากลับมา และหายใจออก and take a break ยอดเยี่ยมมากชื่นชมเลยชื่นชมชื่นชม น้องแหวนเก่งมากขึ้นนะคะ คุณปลายเห็นชัดๆเลยนะคะ